สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมแอดมินแซดนะครับจากของกินเมืองตราดนะครับขณะนี้ผมอยู่ในบริเวณถนนท่าเรือจ้างนะครับ ตรงข้ามกับทางเข้าขนส่งจังหวัดตราดเยื้องๆกับร้านเฟื่องฟ้า เราจะพามาดูว่าจากสถานการณ์โควิดที่กำลังดำเนินอยู่นี้นะครับ ร้านรวงต่างๆแถวๆนี้มีการค้าขายมีลูกค้ามากน้อยแค่ไหน เราไปดูกันครับ จากภาพที่ทุกๆคนนะครับได้เห็นไปแล้วนะครับ ก็จะทราบว่าร้านต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบไม่คึกคักสักเท่าไหร่นะครับ ลูกค้ายังน้อยอยู่ ยังไงก็ตามนะครับทีมแอดมินของกินเมืองตราดเนี่ยก็จะพยายามเอาใจช่วยทุกๆร้านนะครับ เราอยากจะช่วยทำรีวิวให้กับหลายๆร้านนะครับ ร้านไหนที่ต้องการให้เราทำรีวิว ให้ติดต่อคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเราจะไปรีวิวให้ท่านนะครับ ขอให้ทุกๆคนกลับมาซื้อสินค้ากลับมาทานอาหารในบริเวณนี้นะครับเพื่อจังหวัดตราดของเราจะได้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมแอดมินแซดนะครับขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เมนูรองท้องของผมนะฮะกรุบกริบกรุบกริบวางอยู่บนโต๊ะนี้แล้วนะครับ หน้าตาแต่ละเมนูนี่น่าทานทั้งนั้นเลยนะฮะบราวนี่หนึบช็อกโกแลตเนี่ยเข้มข้นเหมาะสำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตใครที่ชอบความกรอบของครัวซองชอบเนื้อนุ่มๆของครัวซองนะครับแนะนำห้ามพลาด